สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ผมมาที่วัดเขมาภิรตารามครับผมมาที่แถวๆท่าเรือเนี่ยถ้าลงไปเนี่ยเป็นท่าเรือนะแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็น วัดค้างคาว ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้องโบนะ ร้านน้องโบเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงนะแต่ว่าวันนี้ผมมาที่นี่ร้านนี้ ยายปราณีจำน้องเขาได้ไหมน้องร้านนี้เขาเคยขายอยู่ตรงตลาดชาวสยามตอนเช้าอะนะชาวพงษ์คลิปเก่ามี แล้วก็ที่มาถามหากันว่าไปแล้วไม่เจอน้องเขาอะไรครับนี่น้องเขามาอยู่ที่นี่ครับ ตรงโรงเรียนเขมานี่ถึงขั้นแบบนวดแขนกันเลยเห็นไหม เมื่อเช้านี้คือตักจนเมื่อยแขนเลยประมาณนั้น เขา ตรงนู้นก็ยังขายอยู่นะ แต่ว่าเป็น แม่ของน้องเขาไปขายที่นู่น ส่วนน้องเขามาขายที่นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปสอบถามกันว่ายังไงนะฮะเบอร์โทรนะ เดี๋ยวไปถามแม่ค้าตะกี้นวด แม่ <laughs> ค้าผมสวยแล้วตะกี้ยังนวดอยู่เลย <laughs> ทำไมต้องนวดด้วยฮะ
ปวดแขนค่ะ
ปวดแขนทำไมตักเยอะเหรอ
อยากขายได้อยู่ดีค่ะขายดีเลย
เมื่อเช้า ขายดีเดี๋ยวนี่คือแม่ค้าที่ขายอยู่ที่ตลาดเลยนะ
ปวด ชวพงศ์ค่ะพี่แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อตลาดเป็นชาวสยาม
ตอนเช้าชาวพงษ์ เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็
10 บาทลูก ขอบคุณค่ะลูก
อะไรนะ มีคนเข้าไปตามหาไปหา ผมก็ลืมลงเบอร์โทรไว้ให้ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้ให้หมดเลยนะ แล้วก็ที่นี่น้องมาขายที่ไหนนะ วัดเขมา
วัดเขมาภิรตาราม
โอเค เปิดขายทุกวันไหมที่นี่
ทุกวันค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์
จันทร์ถึงอาทิตย์แล้วทำไมไม่ขายที่นู่นที่นู่นใครขาย
ใช่ ที่นู่นเป็นแม่ค่ะแวะไปได้เป็นแม่ขายเพราะว่าที่นี่มันจะยุ่งกว่าค่ะคือแบบเด็กแบบเด็กเยอะแม่เขาห่อไม่ทันแต่ที่นู่นจะเป็นแบบคนทำงานค่ะก็จะเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่นี่คือแม่เขาอาจจะไม่ทัน
ใช่ค่ะแต่ว่า
ถ้าไม่ทันก็คือ
ไปซื้อแม่ได้เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
สูตรเดียวกันเจ้าเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เพียงแต่เรามาขายอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายพวกนักเรียนพวกอะไรใช่ไหม
ใช่มีนักเรียนมีครูอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆคนในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนี่ตรงนี้ขายตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่6 โมงเช้าเหมือนกันค่ะ
ไปจนถึง
จนถึง5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็น
ค่ะลากยาว
ผมขอเบอร์โทรด้วย
ได้ค่ะ เบอร์โทรก็091ค่ะ
091
004
004
2235ค่ะ
2235แล้ว ตรงนี้ก็จะอะไรนะอยู่ตรงท่าเรือ ท่าเรือวัดเขมานะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวโจ๊กมียำลูกชิ้นตามที่คุณเห็นนี่แหละ นะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นอย่างที่ผมถ่ายเดี๋ยวถ่ายภาพให้ดู นะฝั่งนู้นก็จะเป็นวัด ค้างคาวนะแล้วก็นี่ท่าเรือของวัดเขมาแล้วมาต่อตรงนี้ครับนี่ แล้วก็ยังราคา20 บาทเหมือนเดิม นี่ ห่อละ20 บาทแล้วเรามีอะไรบ้าง
นี้ก็จะมีเนื้อค่ะ
เนื้อ
แล้วก็จะมีไก่กระเทียม น่องไก่ นะคะ หมูทอดกระเทียมค่ะ หมูแดดเดียว หมูนมสด หมูฝอย หมูสวรรค์ แล้วก็หมูกระจก ตับทอดกระเทียมค่ะ หมูสามชั้น แล้วก็จะมีคอหมู
เป็น
ทอด ใช่
คอหมูทอด เมื่อเช้าเนี่ยผมมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่ามาไม่ทันช่วงแต่เช้านักเรียนมาไม่ทันช็อตนั้นก็คือเนี่ยผมมาสายแล้วตอนนี้มันจะ 11 โมงแล้วล่ะ
ใช่ค่ะเป็นผัก
นะ ก็คือเขาจะมาเป็นรอบๆนักเรียนนะ แล้วก็ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ผมเอาไปเอาอะไรนะคอหมูทอดใช่ไหมไปลอง
คอหมูไปใช่ค่ะ
ไปลองอร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อยแล้วก็น้องที่เอาไปให้ชิมเมื่อเช้านี้เขาอยากได้ตับด้วยนะตับกับคอหมู
ค่ะ
เขาฝากมาซื้อเมื่อเช้าก็แวะให้เขาชิมเขาฝากมาซื้อด้วย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เมนูเนื้อที่นู่นมีไหมเนื้อ
เนื้อที่นู่นมีค่ะ เพิ่งจะเอาเพิ่มไป
อ๋อเพิ่งจะเพิ่มไป
ใช่
เอาอันนี้เดี๋ยวผมกินตรงนี้แล้วกันนะผมเอาเนื้อ
เนื้อ
ห่อหนึ่งกินตรงนี้แหละ มาแล้วครับแล้วก็ตอนนี้มันก็ 11 โมงอ่ะหิวแล้ว <laughs> หิวแล้วสงสารแม่ค้านวดแขนเมื่อเช้านี้
เนื้อจะแพง
ไม่เป็นไรอันนี้รู้อยู่เนื้อมันราคาสูงกว่า
เนื้อจะแพงกว่าใช่
แม่ค้าไม่ต้องห่อผมกินตรงนี้ไง <laughs> นี่คุณ
อืม
เดี๋ยวปล่อยให้แม่ค้าพักผ่อนไปก่อนแม่ค้าพักผ่อนนั่งนวดแขนเล่นๆไปก่อน
อ่า
<laughs> นี่คุณ เห็นไหม ผมว่าเขาอร่อยดีนะตั้งแต่ตรงตลาดอะไรนะชาวสยามตอนนี้เป็นชาวสยามไปแล้ว นี่ ไหนๆก็มาแล้วครับหิวแล้วก็ต้องกิน แล้วก็ถ้าเกิดอยากกินอยากลองก็ตามมานะ วัดเขมาครับท่าเรือวัดเขมา แถวๆท่าเรือครับวัดเขมานี่เอง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีหาไม่ยากหรอกครับ คลิปเนี้ยผมกินไม่หมดนะเอาแค่นี้พอ แค่มาแจ้งข่าวแจ้งพิกัดเฉยๆว่าน้องเขาไม่ได้ย้ายไปไหนมาขายที่นี่นะแล้วก็ที่เดิมก็ยังขายอยู่แต่เป็น แม่ขายอยู่นะเป็นแม่น้องเขาขายแทนไปอุดหนุนก็ได้ครับ เบอร์โทรก็ได้แล้วนี่นะวันเวลาก็ได้หมดแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ไปแล้วครับ
ตอนที่มาย้ายก็ดี
<laughs>